พิมพ์เดียวก็เงินตราเกิดขึ้นมา ตามกันมาด้วยระบบการเงินการคลัง จนกระทั่ง งบประมาณจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เงินงบประมาณ จากระบบหมู่บ้านก็ขยายออกไปเป็นระบบเมืองจากระบบเมืองก็ไปสู่ประเทศ ไปถึงรัฐะและจากประเทศชาติก็ ขยายเป็นระดับโลก เมื่อมองในทัศนธรรมพุทธศาสนาที่ว่าเศรษฐีควรเก็บให้มาก กินเก็บแต่พอดี เหลือก็เอาไปจุนเจือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดูจะขัดกับหลักการทาง พวกที่ นีโอคลาสสิก คลาสสิกใหม่ ซึ่ง นั่นเป็นการเป็นการขัดกันในด้านการตลาดอีกด้าน ในเรื่องของการแข่งขันที่มุ่งให้เศรษฐีทั้งหลายผลิตด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด แล้วขายให้ได้กำไรสูงสุด และขายได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสินค้า